สำบายดีพี่น้องสำบายดี พบพ้อกันอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้องเลย บ่ได้ออกมาหน้าหลายมื้อได้นี่ ตั้งแต่งานนั้นนั่น บ่ได้ออกมาหน้าพี่น้อง อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเฮาแหละมื้อนี้ก็สิมาเลาะ เก็บผักบวบเพราะว่า ให้แม่น้องเทนแม่น้องเทนเพิ่น มา ส่งเฒ่าแม่เช้านี่แหละเพิ่นว่า จึงได้ไปใส่แกงหน่อไม้มันก็บ่หลายดอกผักบวบก็ได้ มีน้อยนึงพอได้ใส่แกงหน่อไม้นั่นแหละพี่น้อง เอาให้เพิ่นละสองหน่วย มันบ่หลายแหละได้พอจะได้ใส่แกงหน่อไม้น้อยดับน้อยแหละพี่น้องเอ้ย
สองหมากได้
เล็กน้อยนะ
นี่ได้ไหม
มันเบิดละ
ใกล้จะพวงแล้ว
ใช่
นะโอ้ยได้จะบ่เห็นนะ
หืม
ยับขึ้นยับไปอีกนะ
ใช่อีกนี่
นี่มานี่
ใส่สามสี่หน่วยสี่ห้าหน่วยพอแล้ว แกงหน่อไม้ มันเบิดเลย
แต่ไล่กับบุแซ่บเนาะ
เบิดแล้วมันเหี่ยวนะบอกบวบกันเลย
เดี๋ยวบ่
นี่เด้
เอาเลยสิ
แมง ต้นมะเขือ กำลังเป็นหมาก มันกระโพดเจ้าก็จะคือเหลืองใช่ไหม ที่จะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ทางนี้มีอยู่ปะ ใช้แนวใส่คือเอามา เครือเขางามเลยพี่น้อง กบลง นี่พี่น้อง พ่อแม่เรากำลังแกงเห็ด ที่สวยที่สุดพี่น้อง
เฮ็ดเอาหาพัน
เห็ดที่สวยที่สุดมันคือก็คือเห็ดนางฟ้า เราจะกินข้าวปุ้นพี่น้องกับ ข้าวปุ้นมาแต่เพื่อนบอยๆนั่นแหละ เฮ้ยพี่น้องมาเด้อ แม่จะบุกินเลย
บอกแม่แม่บ่กินไม่อิ่มอยู่ดิ
เจ้าแม่ยังอิ่มอยู่แต่เราจะกินข้าวปุ้นพี่น้อง
ยังอิ่มอยู่ดินี่ บ่ไหวแล้วอิ่มอยู่ บ่อยากไม่ซ้ำ
กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย สดข้าวปุ้นยำแรงๆ
เอาไปแกงเห็ดเลย
กินข้าวพร้อมแกงเห็ดนางฟ้า อืม แต่แซ่บพี่น้อง สุดยอดหลาย
เดี๋ยวเริ่มตักแกงเห็ดก่อนกินขาเลย กินกินมันก็จะอิ่มบ่อยากแล้วเนาะห้องแนว กินแล้วมันอิ่มอยู่ เดี๋ยวตัก
ยกถ้วยใส่เราได้พี่น้องยาก
น้ำยาคนละคำมือคนละอยากกิน ไปกินตามมะหุงอยู่
อืม
ตามมะหุงไปสู่เขากินอยู่หวยกู กินสามคนก็ ปลาเป็นงัว แกงเห็ดใช่หรือ
อืม
เอาไปหากันหนึ่งยา อืมก็เจอ อ้าว ไปหางงสูก่อน หาอาบน้ำ อืมเขาก็ยังมันห่อนอยู่
พ่อแม่เพิ่นบ่กินพี่น้อง
กินแล้วอิ่มอยู่
เพิ่นอิ่มแล้วเฮาก็จัดเพิ่นตัว
มือห้าขึ้นห้ามบวกแต่ ทุ่งแต่ก่อน มาหาเขา เช้านอน มีหมกโม่ กิน ไปกินเพื่อนหนึ่งก็ได้จะคอยพอจะนอนก็ได้ เอายาว ยาวจังบวก ละ อุ้ยมันก็ปุ่น จะเอา
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหรือว่าหิวข้าวอ่ะ
กินข้าวแห้งบ่ กินเถอะเดียวสิ ขาบสอง ขาบสองตัวแรกนี่ นี่ไอ้สตาร์ทไว้ให้ เลยไปเมื่อแบ่งเขาเมื่อ เพราะคนไม่เจ้าพ่อเนาะ ถ้าก็จะเฮ็ดแกงเลย นี่ไรจะกิน
อืม
ว่า
ข่าวต่อพี่น้อง
จะว่าไงของพวกเถอะ
ยังไหม
ดินอยู่ถงเนาะ
ส่งท้าย
หน้าผู้ใดประกวดไฟ เที่ยวไปประกวดไฟเว้ย จะประกวดแท้
ยังแล่น
จะหัวบ่ลืมจังแหลงที่กระโดด
มีแต่แนวห่อนพี่น้องเอ้ย แกแค่นักผ้าแต่ว่าอีแต่ว่าอีตู่
เนี่ยอะไรของเขา แค่หน่อไม้ลูกตอเขาปลูกไม้นี่ใช่ โอ้ครับ เบอร์โทรทัศน์ปากมันเป็นยังมันตายเลย มันใส่ตัวใด สิโตใส่ตัวใดสิได้
ไป
ปากไผ่มันบ่ได้ซ้ำเบิ่งบ่ได้
เป็นไง
อันนั้นก็อยู่ในหัน อันตาละพิษก็อยู่ในแอบมองกองจานนั่นแหละ ปึ๊บเบิ่ง
แป้งเหรอ
ไปเด้อไผ่ แม่ต้องง่วงมากก่อน เครื่องของง่วงก่อน เป็นยังคือนี่มันบ่ได้
ข้าวกันเงี้ยวครับพี่น้อง แกงเห็ดก็ห่อนๆเลย
เอามันซื้อแพ้แต่ข้าวเดียวหนึ่งโอ้ได้ ที่ตัวใหญ่ มันซื้อดื้อลงไปข้าวเนื้อหน้าเต็มของเลย กูเบิ่งที่เต็มของ เนี่ยเบิ่ง
ข้าวแล้วเหรอพี่น้อง ที่เขามื้อละสองคาบซะบ่ไปงานสู่ขอสาวเบากี้ก็ เพิ่นเฮ็ดกินกับเพื่อสิแล้วนะก็เลยได้กินข้าว ข้าวเช้าแล้วจนเที่ยง บัดข้าวข้าวเที่ยงน่ะจนค่ำเห็นไหม ตะเวนตกดินพี่น้องบรรยากาศบ้านนามันสิเงียบ เงียบไปเลยแหละพี่น้องจะบ่ได้ยินเสียงหยังบ่ได้ยินเสียงนั่น บ่ได้ยินเสียงรถบ่ได้ยินเสียงหยังเลยแบบ เสียงไก่เสียงกาแถวเดินนี่แหละ เสียงไก่แถวเดินเดี๋ยวจะเอาบักบวบไปให้อัน แม่เฒ่าก่อนแม่บอกฟังเล่าพี่น้อง เฮาก็สิเมื่อแหละ แปลงให้ได้เด้อเด้อ ได้แล้ว ตักแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมันก็เสียบได้
เบิ่ง ฉากอะนะ ฉากหมอไฟ
โทรทัศน์เพิ่นเบิ่งบ่ได้พี่น้องครับไปเสียนไปแปลงให้เพิ่น
เบิ่งมากับหัวหัวมอดเลย เบิ่งมันเป็นยังเอามารับรองหูบ่ดัง แล้วเทื่อนั้น เบิ่งอยู่ซื่อๆโตโตหนังสือมันน่ะแวบไปอยู่ในหมองอัน เนี่ยก็
มืดมืด
หมองไฟมันขึ้นเด่น จานมันน่ะ
ปักบ่แน่น ปักตัวเสียบนะปักจานนะเสียนเอาใหม่